อันอันนี้เป็นเนื้อยังไงคะ
อ่าเป็นเนื้อ ครับผม
มีแบบ
เนื้อคือเนื้อกรอบนอกนุ่มในของหลายๆคนเหมือนกัน
จะเป็นร้อนในค่ะ
ไหนครับ
คุณนายผู้ใหญ่ อ้าว เอาถ่ายภาพถ่ายภาพ อ๋อ นี่คุณเป็นคุณหมอ สอทอตุลผู้ใหญ่รุ่งศักดิ์อันนี้ภรรยาผู้ใหญ่รุ่งศักดิ์ ไปบอกเขาทำไม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ งานผลไม้ที่ทองผาภูมินะคะ เราจะพามาชิมทุเรียนทองผาภูมินะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์จากสวนเลยค่ะ กล่องนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ร้านนี้เขาขายกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แต่อันนี้เรากินแบบแกะเนื้อนะคะ อ่าอันนี้ละกันนะ โคตรอร่อย อุ้ยดี กิน กิน อืม ดีไหม ดี
อ่าดูแล้วไม่ได้เก็บเสื้ออย่างเดียวนะฮะ เก็บหัวใจท่านผอด้วยนะฮะ